พอดีว่าอาจารย์ปิยบุตรนะคะได้มีการไลฟ์เนอะแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะขออ่านความคิดเห็นของอาจารย์ปิยบุตรนิดนึง อาจารย์ปิยบุตรนะคะบอกว่า เดี๋ยวนะสวเนี่ยมีไว้ทำไม ในวันที่ 5 มิถุนายนที่มีการประชุมร่วมกัน รัฐสภาเนี่ยลงมติเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าอหต.เนี่ยได้ 500 เสียง ส่วนธนาธรเนี่ยได้ 244 เสียง ใน 500 เสียงที่ลงมติอหต.มี 249 เสียงมาจากสว นั่นหมายความว่าวุฒิสมาชิกสภาทุกคน เว้นแต่ประธาน แล้วก็ทำหน้าที่รองประธานสภาซึ่งงดออกเสียง ได้ทำการลงคะแนนเสียงให้กับประยุทธ์เป็นนายกโดยพร้อมเพรียงกัน สวจำนวนหนึ่งได้มีการอ้างว่าประยุทธ์ สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ในสภาจึงได้โหวตให้ไปตาม ผู้แทนราษฎร แต่เมื่อถึงการเลือกตั้งในปี 66 พรรคก้าวไกลเนี่ยได้เสียงมากที่สุด แล้วก็เป็นพรรคพันธมิตร 8 พรรคร่วม มีเสียงมากถึง 312 เสียง ซึ่งถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ในสภา แต่สวกลับอ้างโน่นนี่นั่นไม่ยอมโหวตให้กับพิธา เป็นนายกเพียงแค่ 13 ท่านเท่านั้นที่เป็นสวน้ำดีที่มาโหวตตามเสียงส่วนใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎร เหตุการณ์วันนั้นและวันนี้คือบทพิสูจน์ว่าสวตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ 60 เป็นเครื่องมือค้ำประกันของการสืบทอดอำนาจของอหต.แล้วก็พรรคพวก ทั้งยังเป็นกลไกในการสกัดขัดขวางบุคคล และพรรคการเมืองที่พวกเขานั้นไม่ชอบ ให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาล ผมจึงขอนำซีรีส์นะคะของ ชุดนะคะสวมีไว้ทำไมไหมทุกคนเนี่ยได้ย้อนฟังอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าเริ่มต้นตอนแรกเนี่ย จะพาท่านผู้ฟังย้อนกลับไปที่มาของสวชุดนี้ว่าใครเป็นเจ้าของความคิด มาได้ยังไง ส่วนในตอนต่อไปเนี่ย ก็ จะพาท่านผู้ฟังไป พบกับประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้น ในสมัยโรมันนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเข้าไปฟังได้นะที่ Facebook นะคะของทางอาจารย์ ปิยบุตรเนี่ยแหละนะคะเพราะว่าอาจารย์ปิยบุตรเขา นำลิงก์มาวางไว้นะคะก็ถ้าใครสนใจไปฟังเนาะ ต่อมานะคะอาจารย์ ปิยบุตรได้บอกว่าอย่าเอาแนวคิด แบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยมาปะปนกับหลักการประชาธิปไตย เว้นแต่จะชอบแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันนี้ก็คือ อาจารย์เขา เรียกอะไรอะตอบโต้ทาง คำนูนนะคะคำนูนสิทธิสมานเนาะ ก็บอกว่าเห็นไหมคะพวกนี้จะยึดแนวทาง สมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่าราชาธิปไตยแต่ว่าปากแข็งไม่ยอมรับนะคะแล้วบอกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมี ต่อมานะคะอาจารย์ปิยบุตรบอกว่าผลของการลงมติในที่ประชุมรัฐสภาวันนี้ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของตำแหน่งประธานรัฐสภา ผลจากการประชุมวันนี้ได้เห็นความสำคัญชัดเจนเลยในช่วงที่มาตรา 272 นั้นยังคงอยู่ บอกว่าผลการลงมติวันนี้ไม่เพียงแต่มีผลกระทบต่อการเลือกพิธาในรอบที่ 2 แต่ยังมีผลกระทบถึงการลงมติครั้งหน้า ในการเสนอชื่อแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยด้วย ต่อแต่นี้ไปเนี่ยสวแล้วก็พันธมิตร 3 พรรค ก็คือภูมิใจไทยพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติมีอำนาจในการต่อรองกับพรรคเพื่อไทยว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าเสนอชื่อแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย โดยที่ยังยึดโยงอยู่กับ8พรรคและมีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วยพวกเขานั้นจะไม่ลงคะแนนเสียงให้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำให้ พรรคพันธมิตร8พรรคเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงในการแบกพรรคก้าวไกลไว้อีกต่อไป เพราะถ้าหากเสนอชื่อ ของพรรคเพื่อไทยแล้วไม่ผ่านก็อาจจะเป็นญัตติซ้ำ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นจากพรรคเพื่อไทยอีก หากพวกเขารวมหัวกันคว่ำอีกก็จะกลายเป็นญัตติซ้ำ ก็จะกลายเป็นแคนดิเดตนั้นหมดสต็อกไป หากเป็นเช่นนั้นเนี่ยประตูของภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาตินั้นจะเปิดกว้างขึ้นมา ซึ่งถ้าสมมติว่า อ๋องปฏิพัฒน์หรือว่าหมออ๋องเนี่ยเป็นประธานสภาในวันนี้ผมมั่นใจว่าเขาจะกล้าใช้อำนาจประธานยืนยันว่าการเสนอชื่อนายกนั้นไม่ใช่ญัตติหรือว่าตัด หรือว่าต่อให้ลากไปเป็นญัตติซ้ำ ก็จะมีข้อยกเว้นในข้อ 41 ต่อท้ายว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปทำให้เสนอชื่อซ้ำได้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ว่าได้วันนอเข้ามาเนี่ยมีก็ตกใจเหมือนกันว่า ไปยอมเขาทำไม แต่ว่าหลายๆคนที่เขามาแสดงความคิดเห็น ใน community นะก็ติดเรียกท่านนะซึ่ง พอมีอ่านเราก็รู้เลยอ่ะคนส่วนมากคนที่เรียกว่าท่านนู่นท่านนี่อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีความเป็นศักดินา เหมือนที่เราเห็นนะว่ามีคนชอบเรียกนะว่า ท่านวันนอร์ท่านเสรีพิสุทธิ์ คือทุกคนจะเป็นท่านหมดเลยเวลาที่มีตำแหน่งหรืออะไรเงี้ยอย่าง ตอนนั้นเราตกใจว่าทำไมวันนอร์ถึงได้เข้ามานะคะแล้วก็ มีบางคนก็ไปแสดงความคิดเห็นไงว่าโอ้โหท่านวันนอร์เนี่ยเป็นสสที่มีคุณภาพเป็นสสอาวุโสแล้วท่านเนี่ยมีความคิดความอ่านท่านเนี่ยเป็นกลางแน่นอนอะไรนู่นนี่นั่นก็ลองดูแล้วกัน นะเนี่ยก็ต่างคนต่างคิดนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไว้ใจเขาตั้งแต่ทีแรกแล้วสุดท้ายมันก็ออกมา ในรูปแบบนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะมองว่า พิธาเนี่ยถอยมากเกินไป อาจจะเป็นแบบว่าด้วยความที่ว่าระบบอาวุโสก็ได้ นะเพราะอย่างที่เราเห็นว่าคุณพิธาเนี่ยเขาเป็นคนมือไม้อ่อนนะเห็นไหมก็ไหว้แหลกเลยซึ่ง บางคนก็อาจจะมองไงว่าเฮ้ยเราเป็นหัวหน้าพรรคเราต้องแข็งขืนสิว่าเราจะต้องเอาตำแหน่งประธานสภาอะไรแบบเนี้ย ก็เลยทำให้อาจารย์ สมศักดิ์เนี่ยก็ไม่พอใจนะคะแล้วก็อาจารย์ปิยบุตรก็สำทับเลย นะคะว่าเนี่ยเห็นไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ อาจจะมาตกม้าตายตรงนี้แหละว่าเรามอบ ตำแหน่งประธานสภาไปให้เขาแล้วเนี่ยก็วันนอก็มาทำหน้าที่เนี่ยเหมือนอย่างที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยก็ไลฟ์นะคะแล้วก็บอกว่า ถ้าไม่อยากให้ข้อ 41 เนี่ยกลายเป็นค้อนในการทุบ8พรรค ประธานสภาเนี่ยต้องกล้าหาญในการนำข้อยกเว้นในข้อท้ายของ 41 มาใช้ ก็คือสามารถโหวตซ้ำได้ซึ่งก็เห็นไหมคะคุณก็ลองดูแล้วกันว่าวันนอเนี่ย เขาช่วยเหลืออะไรเราได้ไหม เขายุติธรรมหรือเปล่าหรือว่า ผ่านไปเหอะกูหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็คุยกันไปนะเดี๋ยวผมรอเคาะค้อนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย กลัวจะหลับซะด้วยซ้ำนะต้องแอบหยิก <laughs> ต้องแอบสะกิดหรือเปล่าว่าวันนอนหลับหรือเปล่า เพราะอายุเยอะมากนะเนี่ยแหละเห็นไหมว่าส่วนใหญ่คนก็ยังติดอยู่ในระบบ ของ การเมืองแบบลักษณะศาสดินาหรืออาวุโส นะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วอาจารย์ปิยบุตรบอกว่า ในการประชุมรัฐสภาวันนี้เนี่ยประธานสภาไม่ยอมใช้อำนาจในการวินิจฉัยว่าการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่ญัตติ จึงไม่อยู่ภายใต้บังคับ ในข้อ 41 ทั้งที่ว่ามีความเห็นของนักกฎหมายจำนวนมากแล้วก็ความเห็นของฝ่ายกฎหมายประจำ สภาผู้แทนราษฎรเป็นหลังพิงให้แต่กลับยอมให้สสจากฝั่ง 188 เสียงได้เสนอลงคะแนนว่าการให้ความเห็นชอบ นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นญัตติจึงไม่อาจให้เสนอญัตติซ้ำได้ในสมัยประชุมเดียวกัน ซึ่งผลที่ออกมาก็คือสวสส ฝั่ง 188 เนี่ยร่วมกันลากไปจึงทำให้เป็นญัตติ ไม่สามารถเสนอชื่อของพิธาซ้ำได้ ล่าสุดประธานสภาเนี่ย ให้สัมภาษณ์ว่าการประชุมในครั้งหน้าเนี่ย 27 จะเสนอชื่อพิธาไม่ได้แล้วในเมื่อถูกลากกันไปเป็นญัตติแล้วผมหวังว่าในการประชุมครั้งหน้าเนี่ย ประธานสภานะคะประธานรัฐสภาเนี่ยจะกล้าหาญใช้อำนาจของตัวเอง ในการนำข้อยกเว้นมาเป็น การโต้แย้งอะนะ เพื่อวินิจฉัยว่ามีกรณีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปทำให้ประธานรัฐสภาเนี่ย สามารถที่จะเสนอยติที่มีหลักการอย่างเดียวกันเข้ามาใหม่ ซ้ำกันได้นะคะ ทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เพื่อพิธา แต่เป็นการป้องกันมิให้สวแล้วก็สส188 คนเนี่ยเอาข้อ 41 เนี่ยมากดดันให้ 8 พรรคเนี่ยแตกกันด้วยการขู่ว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นคนของพรรคเพื่อไทย แต่ถ้ายังมีก้าวไกลร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จะไม่โหวตให้ แล้วพวกเขาเนี่ยก็จะรวมหัวในการคว่ำ เรื่อยๆเป็นยติซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เป็นรายชื่อแคนดิเดตนายกฝั่ง 8 พรรคหมดสต็อก แล้วก็บีบให้ 8 พรรคนั้นแตกออกจากกันแล้วก็พรรคก้าวไกลก็ต้องถูกเตะไปเป็นฝ่ายค้าน นี่คือชะตากรรมนะคะของ 8 พรรครัฐบาล ในความฝันของประชาชนร่วม 27 ล้านคนอยู่ใน กำมือของประธานสภา อันนี้มิเห็นด้วยนะแสดงว่าวันนอร์เนี่ยไม่ได้เข้าข้างอะไรเราเลย ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเลยแล้วอิงไปทางเผด็จการด้วยซ้ำซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าวันนอร์มองเห็นถึงความถูกต้องอ่ะถูกไหมเราก็มองว่าวันนอร์เนี่ยก็มองว่าพิธาเนี่ยก็น่าจะได้สิทธินั้น เพราะว่าแม้กระทั่ง ทาง คุณบวรศักดิ์เนี่ยยังบอกเลยว่ามันขัดกับรัฐธรรมนูญคุณทำไปได้ยังไง มีนักกฎหมายหลายๆคนมีนักวิชาการหลายๆคนออกมาพูดเพราะฉะนั้นคุณดูตัวตนของวันนอร์แล้วกันวันนอร์เนี่ยได้รับใบสั่งมาหรือเปล่าหรือว่าจะทำอะไรยังไงหรือเปล่าคุณลองดูแล้วกัน นะบางคนบอกว่าประธานสภาขี้ขลาดนะบอกว่าประธานสภาไม่ได้เป็นพวกเราเลย บางคนบอกประธานสภาไม่ได้เป็นกลางเลย นะ ก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูก็แล้วกัน อันนี้นะคะมีคนมาบอกเหมือนที่มี่ได้บอกแล้วว่าบวรศักดิ์เนี่ยบอกว่าผิดตามข้อ 213 เพราะว่ามันขัดกับรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันต้องแยกกันในเรื่องของการเลือกนายก ให้ผู้ที่ได้รับความเสียหาย ไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน ถ้าไม่รับให้ยื่นโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญได้เลย ก็เนี่ยแหละเห็นไหมคะว่ากฎหมายมันบิดเบี้ยวแบบนี้ คนที่มีความรู้ทางด้านรัฐธรรมนูญเนี่ยยังออกมายอมรับเลยเพราะฉะนั้น ในเกมนี้มีก็ยังอยากจะรู้เลยว่าแล้วอย่างเงี้ยนำไปฟ้องร้องได้หรือเปล่า นะว่าในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันไม่เป็นธรรม แล้วการปฏิบัติหน้าที่ของวันนอร์เนี่ยมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเป็นการรวมหัวหรือเปล่า คือรวมหัวแล้วไงสมมติว่ารวมหัวเรียบร้อยแล้วว่าไม่เอาก้าวไกล ดีดมันออกไปนะแล้วก็เนี่ยแหละ มันก็เป็นผลออกมาแบบนี้ นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความคิดเห็นของอาจารย์ปิยบุตร